โอ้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 
โดนแล้วโดนโดน โดน โอ้โหโดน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 
โอ้โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วยเร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
อัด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 น้าด้วยถ่ายน้าด้วยถ่ายน้าด้วย
ว้า แน่นอนแน่นอน
ถ่ายน้าคนด้วย
กระโดดย่องเด็ก
โอ้
อุ้ยพี่ทำไมพี่กินง่าย
เออถ่ายน้าคนด้วย
โอ้โห
เจ๊กรอเลยเจ๊กรอเลย
โอ้โหเต็มคำเลยครับ นี่ครับโอ้โหผลงานครับ
นี่ครับ คนเก่งครับคนเก่งครับ
ไซส์ใหญ่ครับ
ดีไม่ดีต้องลองดูนะครับ
อ่า
นี่ไซส์โลครับไซส์โลครับวันนี้ครับ
หมดเหยื่อ ผมหมดเหยื่อเลย
นี่ครับผลงานครับ
หมดด้วยเหยื่อใครเหยื่อใคร
ติดตามด้วยนะครับนี่ครับผม
เหยื่อใครเหยื่อใคร
ของน้าย่องครับผม
อ่า
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับเดี๋ยวดูหมายครับนี่ครับหมายครับ
ต้องใจเที่ยงด้วยเออ
นี่ครับติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ